ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชร์นะคะ เนื่องจากเมื่อสักครู่ติดภารกิจฟิชโช มาใหม่นะคะแชร์ แชร์ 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 อือหืออ่าแชร์แชร์โอเค แชร์ไปแล้วรัวๆมาก เรามาต่อกันนะคะ ใครสนใจตอนแรกๆนะคะ ไปตามย้อนได้เลย วันนี้เรามาต่อกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยการทำให้จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึก รักและเข้าใจกันอ่าขอบคุณ ขอบคุณ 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 หลังจากนั้นไม่นานไม่ว่าจะเป็นตอนไม่มีลูกค้าในร้าน สวัสดีค่ะ น้องหนิง สวัสดีค่ะ คุณกมลเนตรนะคะ ดีมากเลยนะคะ สื่อเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคนญี่ปุ่นนะคะ ชื่อโคอิเกะฮิโรชิอืมขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนไม่มีลูกค้าในร้าน ฮัลโหลจ้า ตอนอยู่ในห้องน้ำหรือก่อนนอน ผมจะพูดขอบคุณไปเรื่อยๆทุกวัน วันหนึ่ง คุณจักรวาลปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกกับผมว่า นายนี่ไม่รู้จักพลิกแพลงบ้างเลย พลิกแพลงอะไรเหรอครับ ลองพูดขอบคุณแล้วเพิ่มคำว่ารักนะ เข้าไปด้วยสิ รับรองว่าจะมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นแน่ พูดจบคุณจักรวาลก็แสยะยิ้มก่อนหายวับไปในน้ำพุนับแต่วันนั้นมาผมก็พูดขอบคุณพร้อมเพิ่มคำว่ารักนะเข้าไปด้วย ขณะที่ผมก็พยายามจะหาทางเพิ่มจำนวนครั้งในการพูดให้ได้มากๆ ผมก็นึกวิธีดีๆขึ้นมาได้ นั่นคือระหว่างที่เดินผมจะก้าวขาขวาพร้อมกับพูดว่าขอบคุณ และก้าวขาซ้ายพร้อมกับพูดว่ารักนะ และพยายามทำแบบนี้เป็นกิจวัตรวิธีการนี้ช่วยให้ผมสามารถพูดได้อย่างต่อเนื่อง เพราะจังหวะการพูดสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งเดือน ผมก็ฝันประหลาด ในความฝัน ผมหันหน้าเข้าหาตัวผมอีกคนแล้วพูดว่าขอบคุณกับรักนะ อย่างเอาเป็นเอาตาย ตัวผมที่เป็นฝ่ายรับฟังกำลังนั่งกอดเข่าหันหลังให้ผมที่เป็นฝ่ายพูด ขณะที่ผมพูดซ้ำๆว่าขอบคุณ รักนะ ตัวผมที่นั่งกอดเข่าอยู่ ก็พูดไม่หยุดว่าฉันไม่เชื่อ ถึงอย่างนั้นผมก็ยังคงพูดว่าขอบคุณ รักนะ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ที่ผ่านมานายไม่เคยสนใจฉันเลยนี่นา ตัวผมที่นั่งพูดอยู่ และระหว่างที่ผมยังคงพูดต่อไปว่า ขอบคุณ รักนะ ตัวผมที่นั่งอยู่ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วหันมาหาผม จริงเหรอ คราวนี้นายเอาจริงใช่ไหม ผมไม่ตอบคำถาม เอาแต่พูดว่า ขอบคุณ รักนะ ต่อไป จริงเหรอ พูดจริงๆใช่ไหม ตัวผมซึ่งก่อนหน้านี้เอาแต่หลบหน้า ยอมมองสบตากับผม แววตาเปล่งประกายสดใส พอผมพูดว่า ขอบคุณ รักนะ ต่อไป ตัวผมอีกคนก็ร้องไห้น้ำตาพรั่งพรูออกมาเหมือนบางอย่างในใจขาดผึงลง และเริ่มส่งเสียงสะอึกสะอื้น ฉัน ฉัน ฉันก็รักนายเหมือนกัน ตัวผมที่นั่งอยู่พูดเช่นนั้นพลางร้องห่มร้องไห้ แล้วพวกเราก็โผล่เข้ากอดกัน ฉันก็เหมือนกัน ขอโทษนะที่ฉันไม่เคยสนใจนายเลย ขอโทษที่ไม่เชื่อในเชื่อมั่นในศักยภาพของนาย ขอบใจนะ ฉันรักนาย ผมพูด ฮือ ฉันอยากได้ยินนายพูดแบบนี้มานานแล้ว ฉันเฝ้ารอมาตลอดเลย ขอบคุณ รักนะ ทั้งที่มันเป็นความฝันที่สุดแสนจะประหลาด แต่เมื่อตื่นเช้ามา ผมกลับรู้สึกว่าจิตใจสงบนิ่ง ระหว่างที่วิ่งจ็อกกิ้ง ผมก็พูดกับทุกสิ่งที่ผ่านสายตาไปว่า ขอบคุณ รักนะ อ๋อ แน่นอนว่าตอนวิ่งสวนกับคนอื่น ผมจะพูดในใจแทน ไม่อย่างนั้น ผมคงถูกมองว่าสมองเพี้ยนแน่ ขอบคุณนะคุณนก วันนี้ผมก็รักคุณ คุณจักรวาลแสยะยิ้มเมื่อเห็นผมวิ่งไปด้วยพรึมพำไปด้วย เมื่อคืนนายฝันเห็นอะไร ผมฝันเห็นว่าตัวเองพูดว่ารักนะไปเรื่อยๆ จนตัวผมอีกคนหนึ่งยอมเชื่อ ความฝันนี้หมายความว่ายังไงครับ นั่นไม่ใช่ความฝันหรอก จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกของนายกำลังคุยกันต่างหาก เวลาที่นายรู้ตัว จิตสำนึกจะควบคุมความคิดของนาย ทำให้นายไม่สามารถพูดคุยกับจิตสำนึก จิตใต้สำนึกได้อย่างอิสระ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเหรอครับ ใช่แล้ว รักนะ มีพลังในการเชื่อมโยงจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเข้าด้วยกัน ที่ผ่านมานายเอาแต่พูดถึงตัวเองในแง่ลบ ทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเศษสวะใช่ไหมล่ะ เศษสวะเหรอ ไม่มีลูกค้าเข้าร้าน ใช้หนี้ไม่ไหว เรามันไม่ได้เรื่อง การพูดทำนองนี้ไม่ต่างอะไรกับการบอกว่าตัวเองเป็นเศษสวะหรอก จริงไหม ตัวการที่พูดแบบนั้นก็คือจิตสำนึกของนาย มันมีขนาดเพียงหนึ่งในหกหมื่นของจิตใจทั้งหมด หนึ่งในหกหมื่น ใช่ จิตสำนึกจึงมีพลังเพียงหนึ่งในหกหมื่นของจิตใต้สำนึกเท่านั้น แต่เพราะคำพูดที่พลังมีพลังอันแข็งแกร่ง คำพูดที่ออกมาจากจิตสำนึก ก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกในตัวนายมีอาการซึมเศร้าไงล่ะ จิตใต้สำนึกมีอาการซึมเศร้าเนี่ยนะ ใช่ ในทางจิตวิทยาเรียกมันว่าปมในใจ นายพูดจาทำร้ายตัวเองมาตลอด ก็ไม่แปลกที่อะไรมันกลายเป็นปมในใจ แต่ทุกครั้งที่นายพูดขอบคุณ พลังของคำพูดแง่ลบที่นายเคยพูดกับตัวเองจะค่อยๆเลือนหายไป เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว จิตใต้สำนึกที่หม่นหมองก็จะค่อยๆสดชื่นแจ่มใสขึ้น และเริ่มไว้วางใจนาย ที่สำคัญเมื่อจำนวนครั้งของคำว่าขอบคุณที่นายพูดออกมา มีมากกว่ากว่าคำพูดลบๆที่นายเคยพูดกับตัวเองเมื่อไหร่ จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกก็จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นการแท็กทีมด้วยความไว้วางใจ โคอิเกะ นายได้ล้างท่อจักรวาลด้วยคำพูดขอบคุณ และทำให้จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกรักและเข้าใจกันด้วยการพูดว่ารักนะ ตอนนี้นายรู้สึกยังไงบ้างล่ะ นั่นสิครับ จะว่ายังไงดีล่ะ ผมรู้สึกว่าจิตใจตัวเองหนักแน่นมั่นคงมากครับ แสดงว่าจิตใต้สำนึกหลุดพ้นจากภาวะซึมเศร้าแล้ว โคอิเกะ เท่านี้ความสามารถในการสั่งความปรารถนาของนายจะเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น เท่า พูดจบคุณจักรวาลก็ตีลังกากลางอากาศ สีหน้าของเขาดูอ่อนโยนลง ทว่าคำพูดยังคงดุดันเหมือนเดิม เฮ้อ ที่นายทำเนี่ย ได้ก็เพราะฉันนะ เอ้า ขอบคุณฉันซะสิ เศษสวะ เอ้ย ลองสั่งความปรารถนาง่ายๆ เพื่อสัมผัสถึงพลังในการสั่งความปรารถนาที่เพิ่มขึ้น หกหมื่น เท่า ดีล่ะ ในเมื่อพลังในการสั่งความปรารถนาของนายเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น เท่าแล้ว ก็ได้เวลาฝึกพิเศษแล้วโคอิเกะ เอ๊ะ ฝึกพิเศษอะไรเหรอครับ ใช่ เพราะนายเรียกความอับโชคมาหาตัวเองมากเกินไป เรียกความอับโชค เออ มันก็คงใช่แหละครับ นายเป็นพวกดึงดูดความอับโชค นิสัยก็จะพาโชคร้าย แต่ฉันรู้วิธีแก้ปัญหานี้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ต้องตระหนักว่าพลังในการสั่งความปรารถนาของตัวเอง เพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น เท่าแล้ว และแล้วแล้วต้องต้องทำยังไงเหรอครับ นายลองสั่งความปรารถนาง่ายๆดูสิ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ เอ๊ะ ความปรารถนาง่ายๆเหรอครับ มาบอกปุ๊บปั๊บแบบนี้ ผมนึกไม่ออกหรอกครับ งั้นนายชอบสีอะไร เออ สีเหลืองมั้งครับ แล้วตัวเลขที่ชอบล่ะ อืม เลขหนึ่ง ชอบรถอะไร รถบีเทิลละมั้ง โอเค ตกลงว่าทั้งหมดนี้คือความปรารถนาของนายสินะ เราออกไปข้างนอกกัน ฮะ ผมออกไปข้างนอกกับคุณจักรวาล ทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่ ระหว่างที่ผมขับรถมุ่งหน้า เข้าตัวเมืองเซนได จู่ๆคุณจักรวาลก็พูดโพล่งขึ้นมา เฮ้ โคอิเกะ นายตาถั่วหรือไง ฮะ มีอะไรเหรอครับ มองไปข้างหน้าสิ ข้างหน้าผมก็มองอยู่นี่ไงครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันให้มองรถคันข้างหน้าต่างหากล่ะ เอ๊ะ รถบีเทิล ไม่ใช่แค่นั้นนะ เอ๊ะ เฮ้ย เลขทะเบียนรถ หนึ่ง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 ซะด้วย แล้วรถสีอะไร สีเหลือง นี่มันอะไรกัน สุดยอดไปเลย เพราะฉันไปส่งความปรารถนาของนายให้กับจักรวาลแล้วไงเล่า สำนึกบุญคุณฉันซะสิ ขอขอบคุณครับ แล้ววันนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆขึ้นทั้งวัน เช่น เดินสวนกับคนสวมเสื้อผ้าสีเหลือง ดูนาฬิกาแล้วพบว่าเป็นเลข หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง น เรียร้านที่เพื่อนชวนไปดื่มด้วย ก็ชื่อว่าร้าน Beetle แถมมีโมเดลรถ Beetle สีเหลืองประดับอยู่ในร้านอีก อย่างนี้นี่เอง พอสั่งความปรารถนาแล้ว สิ่งที่เราปรารถนาก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าสินะ หลังจากนั้นผมก็เข้ารับการฝึกพิเศษกับคุณจักรวาล โดยทำให้ความปรารถนาเล็กๆน้อยๆเป็นจริงทุกวัน นี่ถือเป็นการสั่งสมประสบการณ์ความสำเร็จ เราอาจจะปลดหนี้สำเร็จก็ได้ การที่ผมเริ่มรู้สึกแบบนั้นอย่างไม่มีเหตุผลก็เพราะผมได้สัมผัสถึงพลังในการสั่งความปรารถนาที่เพิ่มขึ้น หกหมื่น เท่าแล้ว ความปรารถนาจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถข้ามผ่านช่วงรอเวลาไปได้ เมื่อเทียบกับตอนเจอคุณจักรวาลใหม่ๆ ตอนนี้ผมสดใสร่าเริงขึ้นมากก็จริง แต่เพราะผมกู้เงินต้นจำนวน ยี่สิบ ล้านเยนมา จากสถาบันการเงินที่คิดดอกเบี้ยสูงลิ่วหลายแห่ง ผมจึงต้องวางแผนใช้หนี้ในช่วง สิบ ปีอย่างรอบคอบ ผมกู้เงินจากหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าญี่ปุ่นธนาคาร สินเชื่อผู้บริโภคและเงินกู้นอกระบบ ผมเคยต้องชำระหนี้มากสุดถึงเดือนละ สี่แสน เยน แถมระหว่างนั้นก็ต้องจ่ายค่าสินค้า ค่าเช่าร้าน ค่ากินอยู่ ผมจึงยังใช้ชีวิตอย่างอัตคัดขัดสนเช่นเดิม วันหนึ่ง ผมพูดเปรยๆกับคุณจักรวาลว่า ในเมื่อการสั่งความปรารถนากับจักรวาลช่วยให้ผมสมหวังได้ทุกเรื่อง งั้นถ้าผมบอกว่าหนี้จะหายไปหมดเดี๋ยวนี้ มันจะหายไปจริงๆไหมครับ นี่ไปกินข้าวหน้าหมูทอดกัน เอ๊ะ ผมไปที่ร้านข้าวหมูทอดแห่งหนึ่งกับคุณจักรวาลตามคำชวนแบบไม่ทันตั้งตัว พี่ๆรับออเดอร์หน่อย ขอข้าวหน้าหมูทอดสิบชาม ฮะ พูดอะไรนะครับ จะกินหมดได้ยังไง แล้วผมก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินด้วยนะครับ เอาเถอะนะ นายรออยู่เงียบๆเถอะ พี่ๆ อะ เขามองไม่เห็นฉันนี่นะ เออ โคอิเกะ สั่งข้าวขาหมูทอดมาสิบชามสิ เอ๊ะ หัวเด็ดตีนขาดยังไง ผมก็ไม่ยอมสั่ง ฉันบอกให้สั่งก็สั่งสิ ไหนบอกว่าจะทำตามคำใบ้ของฉันทุกอย่างไง ถึงแม้จะรู้สึกเคลือบแคลงใจแต่ผมก็สั่งไปตัดสินใจสั่งอาหารตามที่อีกฝ่ายบอก จากนั้นไม่นานข้าวหน้าหมูทอดก็ถูกยกมาเสิร์ฟ พนักงานทำหน้างงสงสัยกับออเดอร์จำนวนมากมาย ส่วนคุณจักรวาลยิ้มกริ่มพร้อมทำสีหน้าพึงพอใจ ผมอยากกินบะหมี่เย็นมากกว่า งั้นก็กินข้าวหมูทอดให้หมดก่อน เอ๊ะ คนที่อยากกินคือคุณไม่ใช่หรอครับ แล้วทำไมผมต้องกินข้าวหมูทอดก่อนด้วยล่ะ ถ้านายไม่กินข้าวหมูทอดให้หมดก่อน เขาก็ยังไม่เอาบะหมี่เย็นมาเสิร์ฟหรอก มันก็แหงอยู่แล้ว ก็คุณเป็นคนบอกให้ผมสั่งมาตั้งสิบชามอะครับ ใช่ ก็มันแหงอยู่แล้ว การสั่งความปรารถนาของนายก็เหมือนกับการสั่งข้าวหน้าหมูทอดนั่นแหละ นายสั่งความปรารถนาขอชีวิตที่อับโชคมานานหลายปี นายก็เลยได้ใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมานอยู่ไงล่ะ มาตอนนี้ถ้านายอยากสั่งบะหมี่เย็น หรือก็คือความปรารถนาใหม่ ก็ต้องรอเวลาให้ข้าวหมูทอด หรือก็คือความปรารถนาเดิมที่นายสั่งมาก่อนหน้านี้หมดก่อน บะหมี่เย็นจึงจะมาเสิร์ฟได้ รอเวลางั้นเหรอ คาบเรียนที่สี่ของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เอาชนะความกลัวว่าอาจจะไม่สมหวังด้วยการท่องว่าเยี่ยมเลย ช่วงรอเวลามาถึงแล้ว อย่างที่ฉันเคยบอกไป จักรวาลจะขยายพลังงานของคำพูดติดปาก แล้วทำให้คำพูดนั้นกลายเป็นความจริงขึ้นมา คำพูดติดปากคือคำพูดที่คนเรามักพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะมันมีที่มาจากความเชื่อพื้นฐาน หรือสิ่งที่จิตใต้สำนึกเชื่ออย่างสนิทใจ ไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินต่างก็เป็นความเชื่อพื้นฐานเหมือนกัน โคอิเกะที่ผ่านมานายสั่งความปรารถนากับจักรวาลนับครั้งไม่ถ้วนว่าใช้หนี้ไม่ไหวแล้ว เราไม่ได้เรื่อง และหมดหนทางไปต่อแล้วแหละ ถ้านับเป็นคร่าวๆ นายน่าจะพูดทำนองนี้สักประมาณ ห้าหมื่น ครั้งได้แล้ว ใช่แล้วไม่มีเงิน คือความเชื่อพื้นฐานที่ผ่านมาของนาย มันเปรียบเหมือนข้าวหมูทอดที่สั่งไปก่อนหน้านี้ ส่วนมีเงินคือความเชื่อพื้นฐานแบบใหม่ ที่เราต้องการปลูกฝังในจิตใต้สำนึก ด้วยการเปลี่ยนคำพูดติดปาก มันก็เปรียบเหมือนการเปลี่ยนไปสั่งบะหมี่เย็นไงล่ะ นายสั่งความปรารถนากับจักรวาลด้วยการพูดว่า ผมจะใช้หนี้ให้หมดและมีความสุข เรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดจะตื้นๆ คิดอะไรตื้นๆว่าอยากได้บะหมี่เย็นเดี๋ยวนั้นเลย แต่ข้าวหมูทอดที่สั่งไปก่อนหน้านี้ไม่สามารถหายไปไหนได้ทันทีหรอกนะ กว่านายจะคุ้นเคยกับคำพูดติดปากแบบใหม่ และรอให้จิตใต้สำนึกของนายยอมรับความเชื่อพื้นฐานแบบใหม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาสักพัก นั่นจึงทำให้เกิดช่วงรอเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ ระหว่างที่ความปรารถนาเดิมปรากฏขึ้นตรงหน้าเรา สถานการณ์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งถึงช่วงรอยต่อของความปรารถนาเดิมกับความปรารถนาใหม่ เนื่องจากความปรารถนาที่เราสั่งไปก่อนหน้านี้เป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่มักจะท้อถอยและยอมแพ้ไปในช่วงนี้ กล่าวได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงวัดใจนั่นเอง ถ้าทนรอไม่ไหวและพูดว่าความปรารถนาที่สั่งไปคงไม่มีทางเป็นจริงแล้วแหละ ฉันยอมตัดใจก็ได้ จะเกิดอะไรขึ้นตามมา มันก็เหมือนกับเวลาที่บะหมี่เย็นกำลังจะมาเสิร์ฟ แต่เรากลับเปลี่ยนไปสั่งข้าวหน้าหมูทอดตามเดิม โดยการพูดว่าเราคงไม่ได้กิน เราคงได้กินแต่ข้าวหน้าหมูทอดเท่านั้นแหละ ลองเป็นแบบนี้ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่จะถูกยกมาเสิร์ฟตรงหน้าก็คงมีแต่ข้าวหน้าหมูทอดเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าถ้ากินข้าวหมูทอดหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้กินบะหมี่เย็น บะหมี่เย็นจะถูกยกมาเสิร์ฟต่อจากข้าวหน้าหมูทอดแน่นอน จำไว้ว่าเมื่อเราคุ้นเคยกับคำติดปาก คำพูดติดปากแบบใหม่ จนทำให้ความเชื่อพื้นฐานเปลี่ยนไป ความปรารถนาใหม่ก็จะเริ่มถูกนำมาเสิร์ฟพร้อมๆกับความปรารถนาเดิม จากนั้นไม่นานก็จะมีแต่ความปรารถนาใหม่ที่ถูกนำมาเสิร์ฟ นี่คือความจริงของจักรวาล โคยเกะ แม้ว่านายจะต้องการให้หนี้หมดไปเดี๋ยวนี้ แต่ถึงอย่างไรมันก็ต้องใช้เวลา สิ่งที่นายควรทำก็คือนึกภาพชีวิตของตัวเองหลังใช้หนี้ให้หมด และเชื่อมั่นว่าเราสั่งความปรารถนาแล้ว ฉะนั้นวันนั้น ต้องมาถึงอย่างแน่นอน และมัน ก็จะใกล้จะถึงแล้วด้วย เพื่อเป็นการร่นระยะเวลาในการรอคอยให้น้อยลง สรุปก็คือนายต้องนึกถึงความปรารถนาใหม่ระหว่างที่ใช้ชีวิตด้วยกับความปรารถนาเดิมด้วยความยินดีไปด้วย หวังว่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันพรุ่งนี้ วันนี้ราตรีสวัสดิ์แล้ว บ๊ายบาย